และได้ลุ้นประตูครับ โมเมดซาลาห์ทำได้ครับ
แรงนะครับ เจอลิเวอร์พูล+0นะฮะ ของเรานี่ก็ลิเวอร์พูล+0นะฮะ แต่บางตัวอย่างซาร่าฮะ ตัวที่ได้บวกนะครับ
โอ้โห เป็นประตูที่สวยงามเลยครับ นะครับจุดโทษลูกนี้เขายิงอย่างมั่นใจเลยครับ แล้วก็เป็นประตูที่สวยงาม
หมูซาร่าแบบนี้ยิงเสียดายทันเขาเลยฮะ
และได้ลุ้นประตูครับ โอ้โห
ดิโก้โจต้านี่ก็ไม่ได้บวกนะ บวกศูนย์นะ โอ้โหยิงแบบนี้รับไม่ได้เซฟไม่ได้ฮะ นะครับผมที่รับชมนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยครับ